คลิปนี้จะมาพูดถึงว่าปลายปี 2021 นี้เนี่ยจะมีสินค้า Apple อะไรออกมาเปิดตัวกันบ้าง เผื่อใครคิดจะซื้อช่วงนี้นะครับ จะได้ว่าพักก่อนนะครับผมมา ก็ช่วงนี้นะครับถือว่าก้าวเข้ามาสู่ช่วงปลายปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในทุกๆปลายปีเนี่ยใครที่เป็นแฟน Apple ก็จะรู้กันดีนะครับว่าทาง Apple เนี่ยก็จะเตรียมขนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยออกมาเปิดตัวกันให้ลืมล่ำให้เราได้เสียเงินนะฮะกระเป๋าเงินบินออกจากกระเป๋ากันเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมซึ่งในปี 2021 นี้เนี่ยคาดว่าจะมีอะไรมาเผื่อใครแบบว่าเตรียมไว้นะว่าแบบเฮ้ยฉันจะซื้อนู่นนี่นั่นไว้นะครับผมในช่วงนี้เนี่ยจะได้รอไปก่อนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะได้ของที่มันตกรุ่นมาก็เป็นได้นะครับซึ่งก่อนจะไปฟังกันนะครับผมตี๋ ice อยากจะมาโปรโมทอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะว่าทางช่องอาตี๋รีวิวเนี่ยตอนนี้นะครับผมมีการเปิด Membership เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง Membership ตรงนี้นะครับผมของทางอาตี๋รีวิวเนี่ยเราก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะแบบแรกนะครับผมเราจะลงคลิปเบื้องหลังสนุกสนานกระโปงโฮกฮาเฮฮาปาร์ตี้ของทางอาตี๋รีวิวนะครับผมลงไปในนั้นนะครับเหมือนราคาอยู่ประมาณ 80 บาท เป็นค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆนะใครอยากจะมาดูเบื้องหลังของทางอาตี๋รีวิวที่แบบไม่ได้แบบไปดูแบบโอ้กล้องหน้าที่มันแบบมันดูเข้มซะเหลือเกินมันดูจริงจังซะเหลือเกินนะครับอยากจะดูมุมอื่นบ้างเนี่ยสามารถสมัครเข้ามาเป็น Membership ตรงนั้นได้นะครับผมและอีกราคาหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการใช้งาน iPhone ในการเอามาต่อยอด ทำการขายของนู่นนี่นั่นนะครับผมในราคานั้นเนี่ยก็จะมีคลิปตรงนั้นออกมาให้ดูกันนะครับผมยังไงใครที่สนใจและอยากสนับสนุนทางอาตี๋รีวิวนะครับก็สามารถไปสมัครเป็น Membership กันได้นะครับผมที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋รีวิวเนี่ยในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนิดนึงเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้เข้ามาดูกันแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยนั่นเอง โดยข้อมูลสินค้าที่จะมาเปิดตัวในช่วงปลายปีตรงนี้นะครับผมแต่ไอก็เอามาจากมาร์คเกอร์แมนซึ่งเขาเป็นนักวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ของ Apple ต่างๆนะครับผมจากบูมเบิร์กเนาะซึ่งเขาก็ไปรู้มีแหล่งข่าวอะไรต่างๆมานะครับแล้วก็รู้มาว่าเฮ้ย Apple เนี่ยจะมีการเปิดของอะไรต่างๆมาในช่วงปลายปีนี้นะครับซึ่งมาร์คเขาก็ได้บอกว่าในปลายปีนี้นะครับผม Apple จะแบ่งเป็นงานย่อยอยู่ 2 งานนะครับผมต่างจากปีที่แล้วนะซึ่งในปี 2020 นะครับอันนั้นมี 3 งานนะโอ้โหก็คือแบบงานเดือนกันยางานเดือนตุลาแล้วก็งานเดือนพฤศจิกาอีกนะครับผมเพราะว่าอาจจะเนื่องด้วยประสบปัญหาเรื่องของไวรัสต่างๆนะครับผมทำให้การผลิตต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้มันล่าช้าไปเลยต้องมีงานแยกออกมานะครับผมแต่ในปีนี้ปี 2021 จะกลับมาเหลืออยู่ 2 งานนะครับผมซึ่งงานแรกก็คือใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมในช่วงเดือนกันยา นี้นี่เองนะครับหลายๆคนรู้แน่นอนว่ากันยานี้เราจะต้องเจอกับอะไรนะครับผมเพราะว่าทางอาตี๋รีวิวเนี่ยทำคลิปกันมาเยอะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นั่นก็คือการมาของ iPhone 13 นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วพี่ตี๋โอเนี่ยก็เพิ่งได้สรุปข้อมูลนะครับผมข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 13 ไปแบบหมาดๆเลยใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมจะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลหลุดของ iPhone 13 มีอะไรเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าหนึ่งที่หลายๆคนรอคอยกันเยอะมากๆแล้วก็รอเสียเงินให้กับน้องเขาเยอะมากๆเหมือนกันและสินค้าถัดมาที่คาดว่าจะเปิดตัวตามๆกันมาเลยนะครับผมอันนี้ก็คือ iPad Gen 9 นะครับผมเพราะว่าปกตินะครับผมปกติเลยในช่วง 2-3 ปีก่อนนะ iPad ตัวเจนต่างๆนะครับมักจะเปิดมาคู่กันกับตัวของ iPhone เสมอๆเลยนะครับเปิดมาพร้อมๆกันตลอดและคิดว่าในปีนี้เนี่ยน่าจะมีการมาของ iPad Gen 9 มาพร้อมๆกับตัวของ iPhone 13 นั่นเองนะครับผมและอีกอันนึงที่น่าจะเปิดมาพร้อมๆกันและก็เป็นของที่ใช้คู่กับ iPhone ด้วยนะครับนั่นก็คือ Apple Watch Series 7 นะApple Watch Series 7 ตรงนี้นะครับผมจริงๆแต่ไอ้ก็เคยทำสรุปข่าวลือของ Apple Watch Series 7 นี้มานานพอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีข่าวลืออะไรเกี่ยวกับตัวของ Apple Watch Series 7 เลยนะยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมว่าตอนนั้น Apple Watch Series 7 ที่ไอ้สรุปไปอะไรยังไงบ้างเนาะก็จะมีตัว Apple Watch Series 7 ที่เข้ามานะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมยังเหลืออีก 2 อย่างเฮ้ยในปีนี้ทำไมมันเปิดตัวออกมาเยอะเหลือเกินนะปกตินี่จะเปิดมาไม่แค่ 2-3 อย่างเองนะครับในปีนี้น่าจะมีพิเศษนะครับผมนั่นก็คือการมาของ AirPods 3 นะฮะ อันนี้มีข่าวลือกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับผมต้นปีเอ้ยนะครับว่าเฮ้ย AirPods 3 เนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาละไม้คล้ายกับ AirPods Pro นะครับผมตอนแรกก็ว่าจะมาในช่วงของต้นปีนะก็ยังไม่มานะครับกลางปีช่วง WWDC ก็ไม่มานะครับผมตอนนี้ทางมาร์ค เกอร์แมนบอกว่าเฮ้ยเขาน่าจะพร้อมที่จะเอามาเปิดพร้อมๆคู่ๆกันกับตัวของ iPhone 13 ในงานเดือนกันยานี้แล้วแหละนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายที่มาร์ค เกอร์แมนบอกว่าคาดว่าน่าจะมาในเดือนกันยานะครับนั่นก็คือการมาของ iPad mini รุ่นที่ 6 นะฮะโอ้โห ซึ่งจริงๆพี่ตี๋โอก็ได้สรุปไปแล้วเหมือนกันแหละว่าตัวของ iPad mini รุ่นที่ 6 จะมีออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมแต่เหมือนมันจะมีอัปเดตออกมาเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย iPad mini รุ่นที่ 6 จริงๆเนี่ยตอนแรกที่มีข่าวบอกว่าจะมาเป็นหน้าจอเต็มขอบเต็มจอเหมือน iPad Air 4 แต่มีขนาดเล็กลงอะไรตรงเนี้ยมันมีข่าวแย้งขึ้นมาบอกว่าเฮ้ย iPad mini 6 จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จะมาแบบเต็มขอบเต็มจอหรอกยังคงเป็นแบบหน้าจอแบบ Touch ID มีปุ่ม Home ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็ต้องไม่แน่ใจว่าของจริงจะออกมาเป็นยังไง เพราะมี 2 เสียงตรงนี้เนี่ยตีกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันนิดนึงแล้วกันว่าอยากจะแบบให้ iPad mini ออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนแบบเต็มขอบเต็มจอ หรืออยากให้มีปุ่ม Home เหมือนเดิมนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวยังไงแบบเดี๋ยวไอจะเข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆกันนะฮะในเดือนกันยายนก็ถือว่ามีอุปกรณ์ของ Apple หลากหลายนะครับที่หลายๆคนรอกันมาเปิดตัวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในเดือนกันยายนนะครับตี๋ไอก็ได้มีการวิเคราะห์แล้วนะว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงไหนเวลาไหนนะครับผมเพราะว่า มันดูคาดการณ์จากที่ผ่านมาพอง่ายอยู่พอสมควรนะฮะก็เลยทำการคาดการณ์ออกมาว่างานเปิดตัวของสินค้าพวกนี้นะครับในเดือนกันยาเนี่ยจะมีการจัดขึ้นในช่วงวันที่ 14 กันยายนนะฮะยังไงก็รอดูแล้วกันนะว่าจะ 14 กันยายนจริง ๆ หรือเปล่านะครับถ้ามัน 14 กันยายนจริง ๆ ในวันที่ 7 เนี่ยก็น่าจะมีตัวของหนังสือนะครับผมเชิญชวนให้มาดูงานเดือนกันยานะครับก็รอดูวันที่ 7 กับวันที่ 14 กันยาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะแม่นจริง ๆ หรือเปล่านะจากการคำนวณของตี๋ไอนะฮะนอกจากนี้ก็ยังคงมีอีกหนึ่งงานนะครับผมซึ่งงานนี้เนี่ยจะถูกจัดขึ้นนะครับผมที่มาร์คเกอร์แมนเขาบอกว่าจะถูกจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะ โดยงานพฤศจิกายนนี้เนี่ยทางมาร์คเกอร์แมนเขาก็ได้บอกว่าเป็นคิวของสิ่งที่ไม่ได้อัปเดตหรือว่าไม่ได้อัปเกรดมานานแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของ MacBook Pro อันนี้อ้าวพี่ MacBook Pro มันก็เพิ่งอัปเดตไปเมื่อเร็วๆนี้เป็นชิป M1 นี่แต่นะครับมันมีอันหนึ่งนะที่มันไม่โดนอัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของ MacBook Pro 16 นิ้วนะ ซึ่งจริงๆแล้ว MacBook Pro 16 นิ้วมันถูกอัปเดตมาล่าสุดในปี 2019 เลยนะครับ มันก็ถือว่านาน แล้วก็สเปคมันก็ดูเก่าแล้วนะ ถึงเวลาแล้วก็สมควรแก่เวลาที่น้องเขาจะถูกอัปเกรดสักทีในปี 2021 นี้นะครับผมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ และนอกจากตัว 16 นิ้วแล้วเนี่ยก็ยังจะมีตัวของ 14 นิ้วออกมาเพิ่มเติมนะครับผม โดย 14 นิ้วเพิ่งออกมานะครับผมแต่ 14 นิ้วที่จะออกมาตรงนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนนะครับในเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะครับให้มันมีความขนาดบางลงจริงๆไอ้ก็เคยสรุปไปแล้วเหมือนกันนะครับมาให้ฟังอีกนิดนึงแล้วกันว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนนะครับผมก็คือจะใช้หน้าจอเป็นแบบ mini LED นะครับผมก็คือที่อยู่ในตัวของ iPad Pro ปี 2021 เนี่ยที่มันจะจอคมๆขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อเอามาใช้ในเรื่องของการตัดต่อเรื่องการแต่งภาพได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมในตัวของ mini LED เนาะและนอกจากนี้คาดว่าจะมีการเปิดตัวชิปใหม่มากับตัวของ MacBook Pro นะครับนั่นก็คือ Apple M1X นะครับผมหรือไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็น M2 หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ถือว่าช่วง 1-2 เดือนนี้นะครับใครที่กำลังเล็งสินค้าพวกนี้อยู่เนี่ยอาจจะต้องเบรกแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับผมอาจจะรอดูกันในช่วงเดือนกันยาเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนนะฮะเผื่อที่จะได้แบบได้ของที่มันเป็นรุ่นที่มันใหม่มากขึ้นหรือบางคนอาจจะเล็ง iPhone 12 ไว้ก็ได้นะครับผมถ้า iPhone 13 มันเปิดตัวเนี่ยบางที iPhone 12 อาจจะมีการลดราคาเราก็จะได้ราคาที่มันถูกลงเข้าไปอีกนะครับผมหรือว่าบางทีอุปกรณ์ทุกรุ่นเนี่ยมีรุ่นใหม่มาปุ๊บนะรุ่นเก่ามันจะถูกลดราคานะอาจจะรอช่วงนั้นก่อนก็ได้นะครับเราก็จะได้คุ้มแล้วก็ประหยัดเงินเรามากขึ้นนั่นเองแล้วก็อยากให้เพื่อนเนี่ยช่วยแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับผมว่าทั้งหมดทั้งมวลในปลายปีที่เล่ามาเนี่ยเพื่อนๆรอสินค้าชิ้นไหนมากที่สุดนะครับคอมเมนต์มาเล่าให้ตี๋ ice ฟังแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ได้ทราบว่าเฮ้ยมีใครรออะไรเหมือนกับเราหรือเปล่านะครับผมยังไงถ้าคอมเมนต์อะไรที่มันโดนใจโดนใจเดี๋ยวตี๋ ice จะปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีใครที่กำลังรอกันมาของสินค้าพวกนี้อยู่เนี่ยเขาก็จะได้รู้ได้พักไว้ก่อนแล้วแบบเผื่อมีแผนที่จะซื้อในช่วงนี้เนี่ยก็จะได้พักไว้ก่อนนะครับเอาคลิปของตี๋ ice ไปดูแล้วก็จะได้รู้สึกว่าโอเคตัดสินใจว่าจะพักไว้ก่อนไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันและสำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ